ถ้าแดนแยกออกไหมครับว่าเครื่องไหนคือ iPhone SE รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมา ให้เวลาคิด 3 วินาที แยกไม่ออกใช่ไหมครับ โอ๊ตก็แยกไม่ออกเหมือนกันครับ เพราะในมือของโอ๊ตเนี่ยจะมีเครื่องหนึ่งนะครับเป็น iPhone SE รุ่นใหม่ล่าสุด และอีกเครื่องหนึ่งเป็น iPhone SE ของปี 2020 เฉลยนะครับ iPhone SE รุ่นล่าสุดหรือ iPhone SE3 นะครับ คือเครื่องสีแดงนี่เองนะครับโอ๊ตได้ตัว Product Red มานะครับ ตัวนี้เนี่ยโอ๊ตต้องบอกว่าไม่ให้อภัยในเรื่องดีไซน์ 100% เพราะว่าเหมือนเดิมทุกอย่าง เทียบกันให้ดูเลยนะครับสำหรับ SE รุ่นก่อนกับรุ่นใหม่นะครับ เหมือนกันทุกอย่างคุณผู้ชมดูตำแหน่งปุ่มนะครับ ด้านซ้ายเหมือนกันนะฮะ ด้านขวา นี่ถาดซิมยังเหมือนกันเลยอะด้านบน ด้านล่างนะครับ ดังนั้นสิ่งที่แตกต่างไปชัดเจนก็คือ background นะครับ ภาพ wallpaper ที่เขาให้มาเนี่ย รุ่นใหม่ก็จะมี wallpaper เฉพาะของเขาสำหรับดีไซน์นะครับ ถ้าคุ้นๆกันเนี่ย ก็นึกถึง iPhone 8 นะครับ เป็นการถ่ายทอดมาแบบไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ขอบบนล่างยังคงมีชัดเจน ปุ่ม Home ก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็น Home แบบ gen ใหม่ที่เขาใช้ในยุคหลังๆแล้วนะครับ ก็คือไม่สามารถกดลงบุ๋มลงไปได้นะฮะ จะเป็นกดแล้วมีการสั่นให้เรารู้สึก แต่ขนาดจอที่เล็กเนี่ยก็มีข้อดีนะครับ เพราะเราสามารถควบคุมและใช้งานด้วยมือเดียวได้สบายๆเลยนะครับ การพิมพ์เนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้ด้วยนิ้วเดียวนะครับเนี่ยโอ๊ตจะพิมพ์จะลบจะอะไรเร็วๆเนี่ยถือว่าสะดวกมากๆเลยส่วนการควบคุมก็จะแตกต่างจาก iPhone รุ่นหลังๆที่ตัดปุ่ม Home ออกไปนะครับ Control Panel จากที่เคยปัดจากด้านบนลงมา อันนี้จะเป็นการปัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ ก็อาจจะต้องเรียนรู้กันสักนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ iPhone ที่มีปุ่ม Home เกือบลืมบอกไปนะครับ เราหากล่องมาได้ด้วยนะครับ เทียบกล่องให้ดูเลยละกันว่า SE ตัวเก่ากับ SE ตัวใหม่เนี่ยกล่องต่างกันหรือเปล่า นี่ความหนาต่างกันชัดเจนนะครับ เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยก็คือตัดอะแดปเตอร์ทิ้ง แล้วก็หูฟังก็ไม่มีมาให้แล้ว ก็จะมีเฉพาะสายชาร์จมาให้ ซึ่งสายชาร์จก็จะเป็น Type C to Lightning แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ให้อภัยสัก 25% เพราะว่าสายชาร์จใหม่เนี่ยก็สามารถให้เราชาร์จเร็วมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ก็เลยรองรับชาร์จเร็วที่ 20 วัตต์ iPhone SE3 ตัวนี้ใช้ชิป A15 เป็นชิปตัวเดียวกับ iPhone 13 Series นะครับ ความจุเนี่ยก็มีทางเลือกมามากกว่าเดิมนะครับ จากเดิมที่มี 64 กับ 128 ตัวนี้จะมี 64 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์ด้วยนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยก็ยังไม่ทะลุ 2,000 มิลลิแอมแต่เขาก็บอกว่าชิปตัวนี้จัดสรรพลังงานได้ดีกว่าเดิมใช้งานได้อึดกว่าเดิมนะครับ กล้องหลังเนี่ยความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเป็นกล้องwide นะครับ ก็เก็บภาพได้กว้างแหละ ส่วนกล้องหน้าก็ความละเอียดเท่าเดิมครับ 7 ล้าน การเชื่อมต่อนะครับตัวนี้รองรับ Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็รองรับ 5G แล้วด้วย แต่พอเรามาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นการรองรับ 5G แบบ2คูณ2ไม่เหมือนกับ 12 ซีรีส์กับ 13 ซีรีส์ที่เป็นแบบ4คูณ4ดังนั้น ถึงแม้จะรองรับ 5G แต่ความเร็วก็ใช้ได้แค่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ก็เลยคิดว่าให้อภัยแค่ 50% ก็พอ เรื่องกล้องนะครับก็มีการปรับปรุงขึ้นมานะครับเมนูที่สามารถทำได้ก็จะมีตั้งแต่ Time Lapse Slow Mo นะครับวิดีโอเนี่ยตรงนี้ก็สามารถถ่ายได้ที่ 4K 60 เฟรมเลยนะครับในเรื่องของภาพถ่ายก็มีการเพิ่มเมนูขึ้นมาจากเดิมที่เคยมีใน iPhone 13 นะครับอย่าง Photographic Style นะครับตัวนี้ก็ถูกใส่มาใน iPhone SE 3 แล้วด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปปรับกันได้เพิ่มเติม แล้วก็สุดท้ายครับ Portrait นะครับ Portrait ก็มีเขาเรียกว่าแสงต่างๆให้เลือกด้วยนะว่าจะเป็นแบบไหน Natural นะครับ Studio นะครับซึ่งถ้าไม่มีบุคคลในเฟรมนะครับจะไม่สามารถถ่าย Portrait ได้เห็นไหมครับว่าเขาจะขึ้นว่า no person detect นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับเป็น iPhone SE 3 และด้านขวามือเป็น iPhone SE รุ่นก่อนนะครับปี 2020 นี่โอ๊ตลองเลื่อนให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่า ความหน่วงๆเนี่ยจะอยู่ที่ iPhone SE รุ่นก่อนนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการประมวลผลก็ได้นะครับที่ทำให้มันดูหน่วงกว่า iPhone SE รุ่นใหม่เรื่องกล้องนะครับเป็นชุดเลนส์ชุดเดิมแต่เพิ่มเติมคือมี A15 เนี่ยมาช่วยประมวลผลเนี่ยเป็นยังไงนะครับโอ๊ตก็มองว่ามันก็มีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ายังไงยังไงที่ไม่มีมาให้เลยเนี่ยก็คือ Night Mode นะครับทำไมเขาไม่ใส่มาให้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันโอ๊ตก็เลยให้อภัยไปแค่ 75% ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็ยังไปไม่ได้สุดอย่างที่โอ๊ตคาดหวังเอาไว้แต่ภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งในการถ่ายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยโอ๊ตอยู่ที่บริเวณหน้า Challenger Hall นะครับเมืองทองธานีนั่นเองนะครับ เป็นสถานที่จัดงานมอเตอร์โชว์ครั้งแรกของปีนี้เลยนะครับ จัดขึ้นวันที่ 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนะครับ ที่บันทึกอยู่นี้นะครับเป็น iPhone SE 3 ความละเอียด 4K 60 เฟรมนะครับ มางานรถแต่เราเนี่ยมารีวิวโทรศัพท์กัน เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างครับ แล้วนะครับก็มาถึงรถที่โอรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกอยากจับอยากเข้าไปนั่งอยากเข้าไปขับนะครับตัวนี้ครับ Audi ครับตัวนี้ ตัว TTRS นะครับเป็นตัวทรงคูเป้สปอร์ตนะครับก็ด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยปกติเป็นคนขับรถสีฉูดฉาดอยู่แล้วนะครับคันนี้สีเหลืองสะดุดตาแบบนี้ก็เลยชอบนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเป็นรถ2ที่นั่งที่รู้สึกว่า เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะมีประสบการณ์บ้างก็เลยรู้สึกโฟกัสตัวนี้เป็นพิเศษนะครับตัวนี้เป็นรถที่แรงมากๆเลยนะครับเครื่องยนต์เนี่ย 2,500 แล้วก็เป็น 5 สูบด้วยนะครับแรงม้าอยู่ที่ 400 แรงม้านะครับ0ถึง100เนี่ยสามารถเหยียบได้ใน 3.7 วินาทีเท่านั้นเองถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับเดี๋ยวโอ๊ตจะพาทุกคนเนี่ยมาเดินดูด้านในนะครับ สวยมากสวยมาก นี่ นี่คือด้านในนะครับ ดูสวยมาก พวงมาลัยจับแล้วรู้สึกโอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็ บรรยากาศภายในรถอ่ะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะที่ได้นั่งรถแบบทรง สปอร์ตนะครับ2ประตูนะครับ ดูดีอ่ะ ดูจับแล้วโอเคมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า นี่คือพวงมาลัยนะครับ และเราไม่ได้มารีวิวรถนะครับ อย่าลืมว่าเรามารีวิว iPhone SE3 นั่นเองนะครับ
จบจากเรื่องวิดีโอการถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วนะครับ เรามาถึง performance กันบ้างนะครับ ตัวนี้จะไม่พูดเยอะนะครับกับ A15 โอก็เลยจะทดสอบ benchmark AnTuTu ให้ดูกันนะครับ เอาแค่ iPhone SE เทียบกันนะครับ SE 2 กับ SE 3 เนี่ยนะครับ การทดสอบเนี่ยคะแนนผลทดสอบออกมาแตกต่างกันชัดเจนตัวใหม่ 760,000 ตัวเก่า 500,000 เท่านั้นเองนะครับ ความแตกต่างเนี่ยก็คือเพิ่มมาในทุกๆด้านเลยนะครับ ระหว่าง A15 กับ A13 นะครับ CPU เนี่ยตัวนี้ทำได้ที่ 190,000นะครับ GPU 290,000 ขณะที่ตัวเก่า CPU 100,000นะครับ GPU ประมาณ 200,000นะครับ Memory เนี่ยก็เพิ่มมาประมาณ 30%นะครับ ตัวนี้ได้ 140,000 ตัวเก่าได้ 93,000 แล้วก็เรื่อง UX เนี่ยอาจจะไม่ต่างกันมากนักเพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้า iPhone SE 3 ใช้ชิป A15 แล้วทำได้แรงขนาดนี้ performance แรงขนาดนี้นะครับ โอ๊ตให้อภัยไปเลย 100% นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปเล่นเกมกัน การเล่นเกมกับ Apple นะครับ ถึงแม้จะเป็น iPhone SE 3 นะ แต่ก็ยังหาที่ติไม่ได้นะครับ ว่าในเรื่องของความเร็ว Touching ที่แม่นนะครับ แล้วก็ความ smooth ลื่นไหลในการประมวลผลของชิปเนี่ยถือว่าทำได้ดีโดยแบบโอ้ก็ยังไม่รู้จะบ่นตรงไหนดี แต่ว่ากับ iPhone SE ตัวนี้เนี่ยจอมันเล็กใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในการเล่นเกมก็อาจจะมีข้อสังเกตว่าใครที่เคยใช้สมาร์ทโฟนจอใหญ่ๆมาก่อนแล้วมาเล่นเนี่ยก็อาจจะมีแปลกๆตาไปได้บ้างนะครับ แล้วก็ความถนัดก็อาจจะไม่ได้ถนัดมากนักนะครับ นอกจากนี้แล้วในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการเล่นเกมที่โอ๊ตมองว่าก็สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ยังให้มาไม่ถึง 2,000 มิลลิแอมป์ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นแล้วการเล่นเกมก็อาจจะต้องชาร์จบ่อยๆ เมื่อสักครู่นะครับโอเล่น ROV ไป 15 นาทีนะครับ Call of Duty 5 นาที แล้วก็ Genshin Impact 22 นาที รวมแล้วตั้งค่านู่นนี่นั่นเนี่ยใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 48 นาทีนะครับ แบตเตอรี่จาก 60% เนี่ยลดลงมานะครับไป 40% เลยทีเดียวนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณผู้ชมจะเอา iPhone SE 3 ไปเล่นเกมจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องชาร์จบ่อยๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาแล้วแหละว่าชอบไหมจริตแบบนี้เนี่ยถูกใจกันหรือเปล่า ซึ่งโอ๊ตมองว่าการไหลของแบตแบบนี้เป็นเรื่องปกติของ Apple ซึ่งเราไม่สามารถไปเทียบเท่ากับ iPhone รุ่นอื่นๆที่มีความจุแบตเตอรี่มากกว่านี้ได้ ราคาของ iPhone SE 3 นะครับ ก็จะมีรุ่นเริ่มต้นนะครับ ความจุ 64 กิกตัวนี้ 15,900 บาทนะครับ ขยับขึ้นมา 128 กิกเนี่ยอยู่ที่ 17,900 บาท และไปจบที่ 256 กิกะไบต์นะครับ ราคา 21,900 บาท ก็ต้องไปลองเลือกลองซื้อลองหากันดูนะครับ การจำหน่ายเนี่ยมาด้วยกัน 3 สีนะ ก็จะมีดำขาวนะครับ แล้วก็ Product Red ตัวนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โอและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ